คือมันไม่ง่ายเลยที่จะทำใจเปิดเล่นเกมที่ไม่เคยชอบมาก่อน แต่ว่าในเมื่อถามใคร ใครเขาก็บอกว่าคุณภาพมันเปลี่ยนไปแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ตัวเกมก็ได้แก้ไขไปเยอะจนถึงขั้นที่เรียกว่าเข้าขั้นสมบูรณ์ อ่ะ ฟังดูแล้วก็น่าสนใจดีเนาะ งั้นต้องลองดูสักหน่อย เพราะฉะนั้นในวิดีโอตัวนี้ผมจะมาพูดถึง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด กันครับ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยหากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ที่ผมเอากลับมาเล่นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ผมจะรู้สึกยังไงกับมัน มารับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกผมขอเข้าประเด็นหลักที่เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันหนักที่สุดเลยตอนเกมออกใหม่ นั่นก็คือเรื่องของ performance สำหรับตอนนั้นทุกคนน่าจะรู้กันว่าเกมเนี่ยมันพังขนาดไหน บั๊กกระจุยกระจาย มีทุกอย่างเท่าที่เกมเกมหนึ่งจะผิดพลาดกันได้ เล่นๆอยู่เกมล่ม เซฟหาย เกมดีไซน์ออกมาแปลกเหมือนยังทำไม่เสร็จ และที่สำคัญคือคอมพิวเตอร์ระดับกลางในตอนนั้นลงไปแทบจะไม่สามารถเล่นได้เลย โดยเฉพาะกับตอนนั้นใครที่พลาดซื้อมาเล่นบน พี เอส สี่ ถ้าเกิดซื้อเป็นดิจิตอลอันนั้นก็คือรอดไปเพราะว่าเกมมันพังจนถึงขั้นว่าโซนี่ให้คืนเงิน แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแบบแผ่นก็นะตอนเนี้ยเป็นของสะสม แต่ว่าตอนนั้นขายถูกๆยังแทบไม่มีใครเอา โดยรวมแล้วมันคือเกมแหกอะไม่ว่าจะมองทางไหนก็คือเกมแหก ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เกมนี้ออกมาเป็นสภาพนั้นก็ไม่ใช่อะไรเลย เหตุผลหลักๆเลยก็คือเขาดันปล่อยตัวเกมออกมาในแบบที่ยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์ แถมคำว่าไม่เสร็จในที่นี้มันไม่ใช่แบบทำแค่ระดับ demo นะครับ แต่มันคือทำไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทางเบื้องบนก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่ต้องปล่อยขาย เอางั้นไอ้ที่ยังทำไม่เสร็จที่ยังทำคาไว้ต้องทำยังไงอะจะออกเกมเป็น Early Access ก็ไม่ได้ เพราะว่านี่คือเกมฟอร์มใหญ่ระดับ Triple A ดังนั้นสิ่งที่ dev จะทำได้ก็คือการหมกเอาไว้ครับ ประมาณว่า เฮ้ย Object หรือว่า content อะไรสักอย่างที่มันควรจะมีในส่วนนี้มันยังไม่เสร็จ แต่ว่าต้องส่งขึ้นแพลตฟอร์มแล้วอะงั้นตัดออกแม่มเลย ทั้งๆที่ในส่วนนั้นพวกสภาพแวดล้อมหรือว่า game design เขาดันทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่แปลกเลยที่ในช่วง Day วันเราจะได้เห็นกันเลยว่ามันมีบางอย่างอะมันควรจะมีแต่ว่าดันหายไป ซึ่งมันก็มีอะไรแบบนี้เยอะพอสมควร และพอมันเยอะเข้าเยอะเข้าเกมมันก็พัง อะไรที่ควรมีมันก็ดันไม่มี ส่วนอะไรที่มันไม่ตั้งใจให้มี มันก็ถูกทำมาแบบลักไก่ แล้วก็ดูเหมือนว่าเวลาในการ test เนี่ยมันจะมีน้อยจนถึงขั้นที่แทบจะไม่ได้ test เลย ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเป็นแบบที่เห็น ผู้เล่นด่า เกมโดนเชง หุ้นตก จากเกมที่เหมือนจะเป็นเรือธง เพราะว่ามีชื่อเสียงที่สั่งสมกันมานาน จากตัวเต็งก็เลยกลายเป็นตัวตลกแค่ได้เพียงข้ามวัน ในจุดนี้คือผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหน แต่ผมมองว่ามันเป็นความผิดร่วมกันทั้งแก๊ง นายทุนก็เร่งงานเพราะว่าลงทุนไปเยอะแล้ว ฝ่าย dev ก็ใช้เวลานานเกินไป ส่วน manager ที่อยู่ตรงกลางก็เหมือนจะตัดสินใจทุกอย่างได้ไม่ดีพอ ผลเสียมันก็เลยมารุมมาตุ้มเละเทะกันไปหมด ถือว่าเป็นอีกตำนานบทหนึ่งเลยที่ทำให้หลายๆคนกลัวเกม Day One กันไปเลย เพราะว่าตามหลักแล้วเกมที่ราคาระดับนี้มันควรจะเป็นเกมที่สำเร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันควรจะเป็นแค่ช่องโหว่เล็กๆ หรือว่าพวกฟีเจอร์ที่มันยังขาดหาย ไม่ใช่ว่าเกมมันควรจะโบขนาดนี้เอาจริงๆ คือผมตั้งหงิดใจตั้งแต่เห็น demo สามสิบ นาทีที่เขาปล่อยมาก่อนเกมขายแล้วแหละ เนื่องจากผมไม่ได้ติดตามเกมนี้มาตั้งแต่เปิดตัวก็เลยไม่ได้อินกับใครเขา แล้วผมก็ไม่เคยเล่นเกมของ CD Project Red มาก่อน ผมก็เลยไม่รู้ถึงชื่อเสียงของเขาเข้าไปใหญ่ แต่เอาจากสายตาผมที่เห็นใน demo เลยนะ ผมว่ามันจืดชืดเหลือเกิน demo กว่า สามสิบ นาที แต่แทบไม่มีอะไรดึงดูดผมได้แม้แต่นิดเดียว เอาง่ายๆเลยครับ ไอ้ที่มาลองเล่นก็เป็นเพราะว่ากระแสมันแรงเนี่ยแหละ แล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นตามนั้น จะมีก็แต่รูปแบบการนำเสนอสไตล์ Cyberpunk กับเนื้อเรื่องอันเข้มข้นเนี่ยแหละที่มันแบกได้อยู่ แต่กับ gameplay กับ performance อันนั้นคือไม่ไหวจริงๆ น่าจะเป็น Triple A เกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันมีข้อบกพร่องเยอะที่สุด เพียงแต่ในวันนี้เกมเขาไม่เหมือนเดิมแล้วครับไอการที่มีหลายคนมาบอกว่าตอนนี้เกมนี้คือเกมที่สมบูรณ์แบบ อันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้อวยเกินจริง เพราะผมไปลองมาแล้วด้วยตัวเอง ตอนเล่นก็แบบนี่แหละ นี่คือเกมที่เราควรจะได้สัมผัสตั้งแต่ตอนนั้น อย่างในเรื่อง performance เนี่ย เรื่องเกมเด้ง เกมค้าง เกมแหลก เกมล่ม เซฟหาย อันนี้คือวางใจหายห่วงได้เลยแถมในตอนนี้เทคโนโลยีมันก็เป็นมิตรกับเกมนี้ค่อนข้างเยอะมากขึ้น ถ้าเกิดการ์ดจอคุณเป็นการ์ดจอทั่วไป เขาก็มี เอฟ เอส อาร์ รองรับ ภาพอาจจะไม่สวยปิ๊ง แต่ก็ทำให้เกมลื่นไหลเล่นได้สบายตา แต่ถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอเป็นของ NVIDIA โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นซีรีส์ สี่พัน ขึ้นไป ทีนี้แหละครับ ทั้ง ดี แอล เอส เอส ทั้ง Frame Generation Frame Rate รับรองเลยว่าพุ่งปรี๊ดแน่นอน คือเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่าเกมเนี้ยมันคือเกมที่มาก่อนกาลจริงๆ อย่างเครื่องที่ผมเอามาใช้อัดภาพในครั้งนี้ มันก็ไม่ใช่เครื่องที่แรงอะไรเลย สเปคก็จะเป็น Ryzen เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ RAM สิบหก แล้วการ์ดจอก็เป็นแค่ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย คือมันก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส โดยที่ผมไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยี Upscale ใดๆทั้งสิ้น ในจุดนี้หลายคนอาจจะบอกว่าก็ใช่ไง นี่มันคือคอมยุคปัจจุบัน ในจุดนี้มันก็ตามที่ผมบอกอะว่าเกมนี้มันควรจะออกมาช้ากว่านั้นสักหน่อย คิดดูว่าถ้าเกิดสมมติเกมนี้เป็นเกมที่ทำออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ ในแบบที่ความสมบูรณ์ทุกอย่างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเทคโนโลยีก็ยังรองรับแบบเต็มที่ ผมว่ายังไงมันก็สุดยอดครับ คือในด้านเนื้อเรื่องกับการนำเสนอเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว ถ้าเกิด performance มันดีไปด้วย ผมว่ายังไงมันก็น่าจะได้รางวัล แต่ถึงอย่างนั้นเกมนี้ก็ยังมีบั๊กหลงเหลืออยู่ครับ โดยเฉพาะกับบั๊กเกี่ยวกับพวก เอ็น พี ซี ชาวเมืองเนี่ยผมเจอบ่อยเหลือเกิน ยิ่งถ้าเกิดเราเลือกปรับ option ให้ เอ็น พี ซี มันมีจำนวนเยอะ ถ้าเกิดพวกมันเกิดแตกตื่น บั๊กตลกๆที่มันจะวิ่งตัวติดกัน เราก็จะได้เห็นจนชินหูชินตา หรืออย่างพวกบั๊กแปลกๆที่ทำให้ object ลอยไปติดโน่นติดนี่จนดูตลก หรือไม่ก็พวกแอนิเมชันโหลดไม่ทันจนทำให้เกมพัง อันนี้ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง game design บางจุดอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย เช่นตำรวจเนี่ยถึงจะไม่ทุเรศเท่าแต่ก่อนที่แบบจู่ๆ spawn โผล่มาข้างหลัง แต่มันก็ยังดูมึนๆไม่ค่อยอยากจะตามตื้อเราเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างอันนี้น่าเศร้ามาก นั่นคือยังไงกราฟิกมันก็สู้เกม สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไม่ไหว ก็ตามหลักกันเนาะ เพราะว่าเกมนี้มันพัฒนามานานแล้ว แถมการวางขายของมันยังไงนี่ก็คือเกมปี สองพันยี่สิบ อธิบายง่ายๆอะเนาะว่ายังไงมันก็คือกราฟิกของปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะปรับสุดเปิด Ray Tracing แบบเต็มที่ ยังไงกราฟิกมันก็ยังอยู่ในปีนั้น อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมคือภาพมันสวยมันไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าสวยมากจนเกมปีนี้อาย อันนี้มันก็ไม่ถึงระดับนั้น แต่เชื่อเถอะครับว่าข้อเสียพวกนี้ยังไงผู้เล่นส่วนใหญ่ก็รับได้ อย่างน้อยๆในเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ใช่เกมที่ห่วยอีกต่อไป ดังนั้น confirm ได้เลยหากใครที่สนใจจะซื้อมาเล่น จะสนุกหรือไม่สนุกอันนี้อยู่ที่รสนิยม แต่อย่างน้อยๆพวกปัญหาจุกจิกกวนใจ อันนี้คือคุณสบายใจกับมันได้แน่นอน แต่ส่วนใครที่กำลังสนใจเกมนี้และกำลังสับสนว่าควรจะไปหามาเล่นดีไหม ประมาณว่าไม่แน่ใจว่าเกมเนี้ยจะสนุกหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมขอเชียร์ประมาณนึงก็แล้วกัน แค่ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเกมเนี้ยไม่ได้มีตรรกะแบบเกมแอคชั่น ระบบโดยรวมของมันคือเกม อาร์ พี จี ทุกสิ่งทุกอย่างกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นอยู่กับค่าสถานะ ชุดสวมใส่ อุปกรณ์ เลเวล แล้วก็ skill ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพวกความแอคชั่นเกี่ยวกับพวกความแม่นยำและก็ไหวพริบ แล้วคือปัจจัยที่จะบิวตัวละครเนี่ยผมว่ามันลึกใช้ได้เลย อย่างพวก cyberware หรือว่าอวัยวะเทียมมันก็จะเป็นเหมือนอุปกรณ์ติดตั้ง ที่จะเพิ่มทั้งพวกค่า stat และก็เพิ่มความสามารถพิเศษ ใครที่ชอบติดตั้งของเสริมรับรองว่าฟินแน่ๆ หรืออย่างในด้านของชื่อเสียงมันก็จะเป็น passive ต่างๆ ถ้าเกิดอยากจะอัพในส่วนนี้มันก็มีสิ่งที่คุณจะต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การแฮ็ก การขับรถ หรือว่าการทำภารกิจเสริม คือถ้าเกิดอยากจะให้ตัวละครมันสมบูรณ์ คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่คิดจะทำ ดังนั้นเกมนี้มันก็เลยเหมาะกับคนชอบฟาร์ม ชอบหาของ ไม่เหมาะเลยกับคนที่ไม่ชอบ moment แบบยิงเข้าหัวแล้วไม่ตาย ไม่ก็รัวกระสุนไปจนหมดแม็กแล้วเลือดลดไปไม่ถึงครึ่ง เนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณรับได้ในจุดนี้แล้วก็ชื่นชอบความเป็น อาร์ พี จี อันเนี้ยคุณน่าจะชอบและที่สำคัญเลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่เล่นจบไปแล้วในช่วง Day วัน นั่นคือเกมนี้เขาจะมีคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อน อย่างระบบการสู้กันบนยานพาหนะเนี่ย อันนี้ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนถ้าเกิดเราเป็นคนขับมันจะไม่มี แต่ว่าสำหรับตอนนี้คือมีแล้ว หรืออย่างในเรื่องของ skill tree เนี่ย ตอนผมเล่นใหม่ๆ อันนี้คือมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้เลยอะ ตอนกลับมาเล่นผมถึงกับแบบเฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอวะ พอกลับไปดูรีวิวของตัวเองก็เพิ่งได้เข้าใจว่า อ๋อ เขาเพิ่งอัปเดตเพิ่มเข้ามา มันก็เลยดูเยอะ แล้วคือไอ้พวกของใหม่เนี่ย มันยังรวมไปถึงของที่เขาบอกว่าจะมีตั้งแต่แรกอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่จกตาในตอนตัวอย่าง หรือแม้แต่กระทั่งพวกมินิเกมทั้งหลายที่มีให้เล่นแทบทั้งเมือง เอาเป็นว่าของพวกเนี้ยมันถูกใจคนที่กลับมาเล่นแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นของใหม่ที่ได้กลับมาเล่นเลย ผมว่ามันก็ได้นะ ไม่ได้เกินจริง แต่ว่ามันคือของใหม่ที่ผสมผสมกับของเก่าที่เราคุ้นเคยก็เท่านั้น ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณพอใจที่จะทำอะไรพวกนี้ไหม จะพอใจกับระบบที่ไม่ได้เป็นเกมแอคชั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ในส่วนนี้ลองตัดสินใจกันดู มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน แค่ว่าถ้าเกิดคุณชอบเกมที่มันต้องทำอะไรเยอะมีลูกเล่นหลากหลาย อันนี้มาเล่นเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังส่วนสิ่งชูโรงต่างๆที่เขานำเสนอมาในรูปแบบของ Cyberpunk อันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่ามันคือของเทพ ตอนแรกมันเทพยังไง อันนี้มันก็ยังเทพอยู่แบบนั้น แถมยังเทพมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าจุดเด่นของเกมเนี่ย มันก็คือโลกแห่งอนาคต พวกเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆ อย่างการปลูกถ่ายอวัยวะเทียมไฮเทค อันนี้คือคุณจะได้เห็นมันทั้งเกม และแถมอะไรพวกเนี้ยมันคือของที่จะมีผลกับ gameplay ค่อนข้างสูง เป็นได้ทั้งของเสริมที่จะทำให้ gameplay หลากหลายขึ้น แต่บางอย่างก็จะเป็น gameplay ใหม่เลย ซึ่งบอกเลยว่าโคตรสร้างสรรค์ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่ง เกมนี้ยังไงก็ยังเป็นเกม feel dystopia เทคโนโลยีอ่ะมันไปไกล คนรวยอยู่กันแบบฟู่ฟ้า แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีอีกกลุ่มคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ข้างทาง ไร้ความเท่าเทียม แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่คุณภาพกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีมันสวนทางกันนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่อินกับอะไรพวกนี้ รับรองเลยว่าต้องชอบ ก็คือเป็นเกมที่นำเสนอในโลกของ Cyberpunk ออกมาได้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าความเป็น Open World ในเกมเนี่ยมันมีชีวิตชีวาพอไหม อืม อันนี้ผมตอบว่าไม่ค่อยอะหลายๆอย่างยังเป็นรองจากเกมของ Ubisoft อยู่ ยิ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับเกมของ Rockstar อันนั้นคือเทียบไม่ติด ทีแรกคือผมก็ว้าวนะ ที่เขามีระบบสแกน เอ็น พี ซี ทุกตัว แล้วมันจะมีชื่อไม่ซ้ำกันขึ้นมาเนี่ย สุดยอดมาก แต่พอมานึกดูแล้ว เออ Watch Dogs มันก็มีเหมือนกันนี่หว่า เพราะงั้นผมเลยมองว่าโลก Open World ในเกมเนี้ยมันเลยยังว้าวไม่พอ มันดูดีในระดับที่พอ enjoy ได้ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นกับ Masterpiece หากจะวัดกันในเรื่องของความมีชีวิตชีวา และมันก็จะยิ่งดูแปลกหากเอาไปเทียบกับเกมเรือธง แต่ว่าถ้าเกิดจะมองถึงในเรื่องความดิบโดยเฉพาะความ สิบแปด บวก อันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่น่าจะมีเกมไหนเทียบติด ผมว่าผู้พัฒนาในเกมเนี่ยเขามาจากอนาคตอะลองคิดดูว่ามันจริงแค่ไหน คือโลกเราเนี่ยทุกวันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไงเรื่องเซ็กมันก็ไม่เคยหายไปเลย ดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กหรือพวกเรื่องโป๊เปลือยในเกมเนี่ยเขาก็เลยจัดเต็ม แนะนำเลยว่าถ้าเกิดอยากเล่นอย่าให้บุตรหลานคุณเห็นกันละกัน อันนี้เตือนแล้วนะส่วนในด้านเนื้อเรื่อง อันนี้ผมว่ามันก็แล้วแต่คนจะชอบ เพราะมันเป็นเรื่องของรสนิยม มันก็สนุกในแบบเกมแอคชั่นน่ะ เราคือคนที่ทำสิ่งนอกกฎหมาย แล้วก็บังเอิญไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปยุ่ง เนี่ยครับ เนื้อเรื่องถ้าเกิดคุณไปฟังช่องที่เขาสรุปเนื้อเรื่อง มันก็จะเป็นประมาณเนี่ย แค่ว่าในรูปแบบการเล่าเรื่อง มันจะเป็นของธีมโลกดิสโทเปียเฉยๆ เว้นแต่คุณจะชอบในตัวของคีนูรีฟเป็นพิเศษ อ่ะ ถ้าเกิดคุณชอบ ผมรับรองเลยว่าคุณจะต้องชอบทั้งเกม เพราะพี่แกเนี่ยโผล่มาบ่อยเหลือเกินเฮียจอนนี่เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ผมดันชอบมากกว่าพล็อตเรื่องหรือว่านักแสดง อันนี้มันดันเป็นเรื่องของ gameplay ที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องซะงั้น ในส่วนนี้มันจะคล้ายๆพวก Fallout ไม่ก็ Witcher นั่นแหละครับ นั่นคือการเลือกตอบหรือว่าค่า stat ของตัวละครมันจะส่งผลไปถึงเรื่องราว คือโอเค มันอาจจะไม่ได้ลึกแบบ Fallout แต่ว่าแค่นี้ผมว่ามันก็มากพอแล้วที่จะทำให้เราว้าวได้ระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างหลายๆเหตุการณ์ถ้าเกิดเราเลือกตอบได้ดี จากที่ต้องสู้ เราก็อาจจะได้ผ่านไปเลยแบบชิวๆ บางบทสนทนาหากเรามีค่าสถานะบางอย่างจนถึงขั้นตามระดับ เราก็อาจจะได้เห็นบทสนทนาพิเศษ ไม่ก็สามารถต่อรองบางอย่างได้โดยไม่ต้องเปลืองเงินแล้วก็มีเรื่องหนึ่งผมขออวยเพิ่มหน่อย มันคือสิ่งที่ผมเล่นครั้งแรกแล้วผมไม่เข้าใจว่ามันสำคัญยังไง นั่นคือการที่เราจะเลือกได้ว่าเราอยากจะให้ตัวละครอยู่ในสภาพแวดล้อมเริ่มต้นแบบไหน ซึ่งตัวเกมจะมีให้เลือกตั้งแต่คนเร่ร่อน นักเลงข้างถนน ไปจนถึงพนักงานบริษัท ทีแรกผมก็งงอะว่าจะมีให้เลือกทำไม เพราะว่ามันต่างแค่ตอนเริ่มต้นเท่านั้นเอง เล่นไปไม่เกิน สามสิบ นาที ยังไงเดี๋ยวเรื่องราวมันก็รวมเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ดี แต่พอในครั้งนี้พอลองสังเกตดีๆ เออว่ะการที่เราเลือกว่าจะให้ตัวละครเริ่มแบบไหน อันนี้มันจะมีผลทั้งเนื้อเรื่องและก็บทสนทนา อารมณ์ประมาณว่าสมมติมีคำถามหนึ่งยิงมา ถ้าเกิดไม่ใช่นักเลงข้างถนนมาก่อน ยังไงก็คงจะไม่ตอบคำถามแบบนี้แน่ๆ เนี่ยแหละ ผมถึงได้มาเห็นว่าเรื่องเริ่มต้นที่มันเหมือนจะไม่สำคัญ แต่มันดันสำคัญซะงั้น เอาเป็นว่ารายละเอียดพวกนี้บอกเลยว่าเทพด้านพล็อตเรื่องชอบหรือว่าไม่ชอบ ผมว่ามันอยู่ที่คน ซึ่งสำหรับผมผมว่าสนุกดี แต่พวกรายละเอียดถามตอบที่ขึ้นอยู่กับตัวละครและก็ผู้เล่น โอ้ อันเนี้ยเจ๋งมากเลย ใครที่ชอบเกมที่เนื้อเรื่องจะรันไปตามความสามารถที่มี ผมว่าน่าจะชอบกัน ส่วนข้อเสียในด้านเนื้อเรื่องเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าจะนับเป็นข้อเสียดีไหม นั่นคือเกมนี้บางทีเขาก็หนักในด้านเนื้อหาเกินไปหน่อย ในจุดนี้สำหรับคนที่รักเกมเนื้อเรื่อง ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีพากย์ไทยอะเนาะที่แบบแปลได้ค่อนข้างถึงใจพอสมควร แค่ถ้าเกิดคุณเน้นอยากจะเสพ gameplay แบบมันๆ โดยไม่สนใจเนื้อเรื่องเลย อันนี้ผมว่าเกมเนี่ยไม่น่าจะเหมาะกับคุณเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับตอนต้นเกมเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเน้น เน้นแบบเยอะยิ่งกว่า Red Dead สองซะอีก กว่าจะได้เล่นแบบเต็มที่ก็อาจจะล่อไปแล้ว สี่ถึงห้า ชั่วโมง อ่ะคิดเอาว่าทนไหวไหม และก็นั่นแหละครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในปัจจุบัน ถ้าเกิดจะให้ผมให้คะแนนเกมนี้ในตอนนี้ ผมจะเปลี่ยนจาก หกจุดห้า มาเป็น แปด ไม่ก็ แปดจุดห้า คะแนน เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าเกมเนี่ยในด้านความเป็นแอคชั่น ในจุดนี้ผมว่ามันยังไม่ได้โดดเด่นไปกว่าหลายๆเกม แต่ว่าในเรื่องการนำเสนอหรือว่าเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันดูดีเหลือเกิน ดีจนเรียกได้เลยว่าเป็น The แบกสุดๆ ส่วนในด้านกราฟิกและก็ performance อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เรียกว่ายอดเยี่ยม ดังนั้นเกมนี้ก็เลยเหมาะกับคนที่ชอบเสพพวกเนื้อหาเป็นหลัก พวกเนื้อหาล้ำๆของโลกดิสโทเปียที่ดูไม่เท่าเทียม ผมว่าเกมเนี้ยคือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดส่วนในด้าน gameplay อันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับคนที่รักความเป็นแอคชั่น คือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่แอคชั่นนะ แค่ถ้าเกิดอยากได้แอคชั่นจ๋าๆเลยอ่ะ อันนี้ไปเล่นพวก Call of Duty ไม่ก็ Far Cry ผมว่าสนุกกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบการอัปเกรดตัวละคร ชอบการปรับแต่ง ชอบพวกอาวุธที่มันหลากหลาย มีค่าสถานะหลายรูปแบบ แต่งไม่ดีก็กาก แต่ถ้าเกิดแต่งเทพก็ไม่มีใครเอาคุณลง ถ้าเกิดชอบแบบนั้นมาเลยครับ ถูกใจเกมนี้แน่ๆและก็นี่แหละครับ คือความรู้สึกที่ผมได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งในปี สองพัน พันยี่สิบสี่ สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรเยอะ เพราะว่าในด้านข้อมูลเนี่ยผมเคยทำรีวิวไปแล้ว ตรงไหนที่มันเป็นข้อดีมันก็ยังดีเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมันมีมากขึ้น ส่วนข้อเสียที่ผมเคยสวดยับ ผมก็คิดว่ากว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็น่าจะแก้หมดแล้ว ส่วนที่เหลือมันเป็นเรื่องของ game design ล้วนๆ เพราะดูเหมือนกับว่า CD Project Red เนี่ยเขาจะไม่ได้ช่ำชองในเรื่องของการสร้างให้โลกมันมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นว่าจะซีเรียสแค่ไหน แล้วก็ผมบอกตามตรงเลยก็แล้วกัน ว่าการเล่นรอบนี้ผมไม่ได้เล่นจนจบแบบในตอนเล่นครั้งแรก ส่วนหนึ่งคือมันมีฉากบางฉากที่มันน่าเบื่อเยอะ แล้ว gameplay มันก็ไม่ได้ดึงดูดให้ผมอยากกลับมาเล่นขนาดนั้น เอาง่ายๆเลยนะครับ ที่กลับมาเล่นน่ะเป็นเพราะว่าหลายๆคนบอกว่ามันเทพนี่แหละ มันก็จริงอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผม enjoy จนอยากจะเล่นจบขนาดนั้น แต่ถึงอย่างนั้นการกลับมาเล่นในครั้งนี้ ผมก็ฟาดไปเกือบ สิบห้า ชั่วโมง ซึ่งมันก็พอทำให้ผมได้เห็นเลยว่าเกมที่มันผิดพลาดหลายเรื่องในตอนนั้น มาถึงวันนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน เอาเป็นว่าผมแนะนำให้ลองหามาเล่นกันครับ โดยเฉพาะกับคนที่ยี้แหวะในช่วง Day one อันนี้แหละโอกาสเหมาะสมที่เกมนี้จะได้แก้ตัวแล้ว น่าเสียดายที่เกมนี้หลังจากนี้จะไม่มีการอัปเดตอะไรอีกต่อไป แล้วผมก็ยังไม่ได้ลองตัว ดี แอล ซี Phantom Liberty เลย แต่เห็นมีคนบอกว่ามันสนุกกันหลายคนเหลือเกิน เอาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสผมจะลองเอามาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้สิ คือปกติผมไม่ค่อยเล่นพวก ดี แอล ซี อะ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสยังไงผมจะหาเวลาเล่นแล้วก็จะมาพูดให้ฟังโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้กันแล้วกันเนาะสำหรับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นการกลับมาเล่นเพื่อให้เห็นว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาสู้สุดใจในการทำให้เกมสมบูรณ์แล้วก็ไม่เทจริงๆ ยังไงก็ไปลองกันนะครับ แล้วสนุกหรือไม่สนุกยังไงก็เอามาพูดคุยกัน แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการอัปเดตตัวเต็มของ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด มันทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบแค่ไหน อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ขอมาแล้วก็อยากให้ผมกลับไปเล่นเกมนี้อีกรอบ ก็ตามนั้นผมว่าเกมมันดีขึ้นเยอะเลย แต่ยังไงเกมแนวนี้ก็ยังไม่ใช่เกมที่ผมรักที่สุด เพราะงั้นคลิปนี้ผมเลยไม่ขอเจาะอะไรเยอะเนาะ เน้นความรู้สึกเฉยๆว่าการกลับไปเล่นเนี่ยมันรู้สึกยังไง แล้วก็เอามาแชร์ให้ฟัง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความเพลิดเพลินในวิดีโอตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตผมมีโอกาสได้หยิบเกมนี้มาเล่นอีกครั้ง ผมก็อาจจะเอามาพูดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ